มาออกแล้ว ขณะนี้หักเหลี่ยมเซียนเป็นตัวนำอากาเนะที่สอง
304 320
บุญคุณพ่อที่สามที่ปลายสาม หักเหลี่ยมเซียนยังคงเป็นตัวนำอากาเนะที่สอง บุญคุณพ่อที่สาม ขณะนี้ หักเหลี่ยมเซียนยังคงเป็นตัวนำ อากาเนะที่สองบุญคุณพ่อที่สามต่อไปเป็นบัญชาโชค ที่โค้งปลายสิบออกทางตรงหักเหลี่ยมเซียนยังคงเป็นตัวนำอากาเนะที่สองบุญคุณพ่อที่สาม ที่ป้ายเก้า หักเหลี่ยมเซียนยังคงเป็นตัวนำอากาเนะที่สอง บุญคุณพ่อที่สาม ขณะนี้หักเหลี่ยมเซียนยังคงเป็นตัวนำ อากาเนะที่สองบุญคุณพ่อที่สาม
5 3
ผลการแข่งในเที่ยวที่สอง หักเหลี่ยมเซียนหมายเลข2ชนะที่1เวลาวิ่ง1นาที 10.19 วินาที อากาเนะหมายเลข1ชนะที่2เวลาวิ่ง1นาที 11.42 วินาทีบุญคุณพ่อหมายเลข4ชนะที่3เวลาวิ่ง1นาที 12.38 วินาที